สวัสดีครับสงครามยูเครนเป็นสงครามแบบมีข้อจำกัดที่ไม่น่าเชื่อแต่มันมีอยู่จริงมันไม่ใช่ศึกพระเจ้าปีเตอร์มหาราชยกทัพปลุกหงสาวดีที่ใครคนเยอะกว่าก็ชนะไปไม่ใช่แบบนั้นนะครับสงครามยูเครนเนี่ยมันมีสัญญาส่วนที่สัญญาข้อตกลงนี่มากมายรวมถึงอนุสัญญาแล้วก็สัญญาปากเปล่าอีกมันอีรุงตุงนางนี่ไปหมดถ้าใครวิเคราะห์สงครามยูเครนเอาแค่ตัวเลขกองทัพมาเทียบกันเท่านั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยต่อให้มีตำแหน่งเป็นด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญเสนาธิการหรือว่ายูทูบเบอร์ช่องใหญ่ก็ตามนะครับเพราะว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมีการวางกติกากันแล้วมันไม่เหมือนสมัยพระเจ้าบุเรงนองแล้ว และการเมืองระหว่างประเทศตรงนี้หาข้อมูลได้ทั่วไปไม่จำเป็นต้องเรียนกฎหมายระหว่างประเทศไม่จำเป็นต้องเป็นทูตอุปทูตหรือว่าเอกอัครราชทูตผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมแอดมินแค้นพวกด็อกเตอร์ศาสตราจารย์เสนาธิการนี่จังเลยนะครับสิ่งที่แอดมินฝังใจคือพวกนี้ดูถูกสติปัญญาคนไทยนี่มากจนเกินไปเข้าข้างรัสเซียแบบน่าเกลียดไม่มีเหตุผลที่รองรับด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องรัสเซียตั้งใจดึงสงครามให้ถึงหน้าหนาวคิดได้อย่างไร ข้อจำกัดหลักๆในสงครามยูเครนคือรัสเซียเป็นสมาชิกถาวร ยู เอ็น และก็เป็นชาติที่มีนิวเคลียร์มีอภิสิทธิ์คุ้มครองต่อมาคือข้อจำกัดเรื่องอาวุธที่มีข้อตกลงเรื่องการจำกัดขีปนาวุธพิสัยกลางซึ่งสหรัฐอเมริกานี้ทำข้อตกลงไว้อาจจะมีคนถามว่าแล้วทำไมรัสเซียใช้ขีปนาวุธระยะไกลได้ย้อนกลับไปดูข้อแรกนะครับว่ารัสเซียเป็นสมาชิกถาวร ยู เอ็น มีอภิสิทธิ์พี่ใหญ่ห้าประเทศสมาชิกถาวรมีอภิสิทธิ์กันหมดนะครับสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสจีนและก็รัสเซียสามารถตบประเทศเล็กได้หมดแต่ก็มีกติกาอยู่ว่าถ้าโดนเปิดก่อนในเขตสามารถจัดการได้เลยแต่ถ้าจะไปเล่นใครก่อนเนี่ยต้องได้รับการเห็นชอบทั้งหมดในห้าประเทศนี้มันไม่ยุติธรรมนี่อยู่แล้วแต่ลดความมีอภิสิทธิ์นะครับก็มีข้อตกลงนี้มากมายมาถ่วงดุลอำนาจแต่ว่าอำนาจห้าประเทศนี้ก็ยังสูงอยู่ดีต้องยอมรับนะครับ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือพยายามไม่นำไปสู่การใช้อาวุธร้ายแรงเพราะมันจะลามควบคุมไม่ได้ความเสี่ยงเดียวในสงครามยูเครนคือยูเครนโจมตีดินแดนของรัสเซียเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราจึงเห็นว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ส่งอาวุธพิสัยไกลและก็ขั้นสูงให้กับยูเครนเพราะว่าป้องกันตรงนี้แต่เราก็จะได้ยินข่าวว่ายูเครนเนี่ยโจมตีดินแดนของรัสเซียนี่บ่อยครั้งทำไมรัสเซียไม่ใช้อาวุธร้ายแรงความจริงมันก็มี limit อยู่นะครับถ้าไม่เสียหายเยอะรัสเซียก็ต้องพิจารณามันคงไม่เป๊ะเป๊ะนี่ขนาดนั้นเพราะรัสเซียก็กลัวเหมือนกันถ้าเอามาใช้ตัวเองก็เสียหายนี่ไปด้วยรัสเซียก็ต้องพิจารณารอบคอบนี่เหมือนกันรัสเซียก็ระมัดระวังตัวนะครับ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมรัสเซียก็ต้องผวาเมื่อยูเครนเนี่ยใช้โดรน Tu หนึ่งสี่หนึ่ง เข้าไปโจมตีในภูมิภาคตูลารัสเซียต้องขนมาหมดนะครับทั้ง S สามร้อย Panzer เอส วัน โพ ส หนึ่ง ร่วมกันสกัดโดรนของยูเครน ซึ่งโดรน Tu-141 เนี่ยต้องมาถูกจัดการโดยโพสองหนึ่ง ซึ่งก็เป็นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แจมโดรน Tu-141 จนร่วงลงมานะครับที่เมืองคลีเยฟทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนี้สามคน แม้ว่าครั้งนี้รัสเซียจะจัดการได้ แต่ว่าโดรนของยูเครนนี่มาบ่อยขึ้น รัสเซียก็ไม่ปลอดภัย และยูเครนก็กำลังพัฒนาโดรนอยู่ คงมีรุ่นใหม่ๆนี้ออกมา ถ้ามาเยอะนี่รัสเซียวุ่นแน่นอนนะครับ นี่แค่เริ่มต้น ขนาดโดรนเก่าๆแบบ Tu-141 ยังไปถึงได้ เป็นสัญญาณเตือนรัสเซีย ต่อให้รัสเซียมีนิวเคลียร์ แต่มันยังไม่สมเหตุสมผลที่จะเอามาใช้ รัสเซียก็คงต้องหลอนกับโดรนของยูเครนที่เพิ่มขึ้น ก็ถือว่าใช้เวรกรรมเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะครับ